THEAUM CHANNEL
ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับช่อง The Om Channel กันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะอุ้มก็จะมาสอนตัดต่อวิดีโอในแอป CapCut นั่นเองนะคะ ก็คือเพลงลาลิสาบวกกับ เพลงรักบ่าวอีสานใต้นะคะ ของจินตลานั่นเองนะคะ ทุกคนก็เอามารวมกันเนาะก็คือแบบกำลัง ฮิตใน TikTok มากๆเลยนะคะ ก็เลยอยากจะแบบมาทำ เป็นรูปภาพนะคะ เพื่อแบบใครอยาก กำลังหาอะไรอยู่อย่างนี้เนาะก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ
ค่ะเราก็เข้าไปที่โปรเจกต์ใหม่เลยนะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพมาทั้งหมด 8 รูปภาพเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เราเลื่อนไปที่ รูปแบบนะคะทุกคน แล้วก็เลือกอัตราส่วน 9:16 นะคะ หรือว่าจะเลือกอัตราเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แต่อุ้มจะเอาเป็นขนาด TikTok เนาะ ก็ ปรับ ทุกรูปเลยนะคะ ปรับทุกรูปเลยเนาะ พอดีว่ารูปนี้ของอุ้มมันเป็นแนวนอนนะคะ ก็เลย ต้องขยายเนาะ แล้วเราก็ลบสีดำข้างหลังออกนะคะ แล้วก็ไปเพิ่มเสียงเพลงกันเลยนะคะทุกคน ถ้าใครไม่มีก็สามารถทักมาขออุ้มได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะ มาปรับ รูปภาพกันนะคะทุกคน รูปแรกก็จะใช้ 5.4 นะคะทุกคนก็ ปรับตามที่อุ้มขึ้นด้านข้างให้เลยนะคะ นี่นะคะมันก็จะเหลือเพียงข้างหลังนะคะ แล้วก็กดแบ่งแยกกดลบเลยเนาะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะ มาใส่ ภาพกันนะคะ ภาพเคลื่อนไหวเนาะ ก็แต่ที่ภาพก็เลือกภาพเคลื่อนไหวนะคะ แล้วเราก็เลื่อนหาคำว่าล็อกหนึ่งนะคะทุกคน นี่ค่ะเราก็จะปรับระยะเวลาให้มันพอดีกับ วิดีโอของเราเลยนะคะ อันที่สองก็เลือกคอมโบนะคะ แล้วก็เลือกเป็นแกว่งออกนะคะ ส่วนรูปที่เหลือนะคะ เราก็จะ ใช้เป็นซูมหนึ่งทั้งหมดเลยนะคะที่เหลือเนาะ จะมีแค่2รูปแรกนะคะ ที่เราใช้เป็นล็อกหนึ่งแล้วก็แกว่งออกนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาที่ เอฟเฟกต์ นะคะ แล้วก็เลือก เอฟเฟกต์ วิดีโอเนาะ ก็เลื่อนหาคำว่า ย้อนยุคนะคะทุกคน นี่นะคะก็ เอฟเฟกต์ ก็ขึ้นด้านข้างนี้นะคะ เลือกเป็น LINE TV นะคะ หรือว่าจะ เอาเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ ปรับให้มันเหมาะสมกันเนาะ อุ้มก็จะ ย่อให้มันแบบประมาณ2วิกะกะเอานะคะ ให้มันพอดีพอดีเนาะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาที่หมวดหมู่ปาร์ตี้นะคะทุกคน ก็เลือกเป็น คล้ายดาวนั่นเองนะคะ ก็จะอยู่ข้างล่างเลยเนาะ เราก็ ปรับเช่นกันนะคะ ให้มันพอดีกับวิดีโอกะเอาทุกคน แล้วเราก็ไปที่หมวดหมู่ปาร์ตี้เช่นเดิมค่ะ ก็เลือกเป็น แฟลชสีขาวนะคะทุกคน ภาพแรกเราจะใช้เอฟเฟกต์ 3 เอฟเฟกต์เลยนะคะ ส่วนรูปที่2นะคะทุกคนก็ จะใช้เป็น หมวดหมู่ปาร์ตี้ก่อนนะคะทุกคน แล้วก็ เลือกเป็นคล้ายดาวนะคะ เนี่ยค่ะเราจะปรับให้อยู่ข้างหลังเนาะ ใครขี้เกียจค้นหานะคะ ทุกคนก็กดคัดลอกได้เลยเนาะ อันนี้อุ้มจะทำให้มันกระพริบ2ครั้งนะคะ อุ้มก็เลยลากยาวไปเลยนะคะ หรือว่าจะใครอยากกระพริบครั้งเดียวทุกคนก็กด คัดลอกคัดลอกคัดลอกนะคะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้เห็นปะ มันจะ จึง เงา2ครั้งนะคะ แล้วก็ เช็ควิดีโอเสร็จแล้วก็ กดบันทึกส่งออกได้เลยนะคะ ก็ ทุกคนสามารถแชร์ไปที่ TikTok เลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะ ไม่แชร์ก็ได้นะคะ ก็กดเสร็จสิ้นนะคะ ทุกคนก็ ไปลง Facebook ก็ได้นะคะ หรือว่า IG ก็ได้เนาะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสอนตัดต่อวิดีโอในแอป CapCut นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะใครอยากให้ทำคลิป อะไรก็ลองคอมเมนต์มานะคะ ทุกคนอยากให้สอนทำอะไรก็ลองคอมเมนต์มาเนาะเดี๋ยวอุ้มจะเอาไปพิจารณาแล้วมาทำให้นะคะ ทุกคนก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อุ้มก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้อุ้มด้วยเนาะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ